แล้วมานะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับนายเซนเรนเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกินทามะคนจาก collabo กินทามะนั่นเองนะครับ มา อย่างแรกเลยนะครับ collabo กินทามะนะครับ นี่ครับตัวเอกของเรา เจ้าแห่งเบาหวาน ซากาตะกินโทมะ เอ้ย กินโทกิ ก็ขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าช่วงที่มันเข้ามาแรกๆนะครับ ผมมาเล่นไม่ทันนะครับตอนนั้นนะผมหยุดไปหยุดได้ไปช่วงหนึ่งนะคือช่วงของ collabo นี้นั่นเองนะ collabo กินโทกิผมเสียดายมากนะ ผมน่าจะเล่นช่วงนั้นนะ แล้วตัวนี้เก่งมากเลยทุกคนคือเป็นสายพลังที่มีค่าแฝงถึกมาให้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็เขาจะมากับน้องคางูระนั่นเองนะ จากนี่ครับ มากับ น้องคางูระนะครับ ราชินีแห่งคาบุกิโจนะเนาะโอ้โหแต่เรื่องนี้สนุกมากเลยทุกคน ผมแนะนำให้ไปดูนะใครยังไม่ไปดู ถึงผมมารีวิวช้ามากนะทุกคน เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ นี่แล้วก็มีชิมปาจินะครับ แล้วก็มีฮิชิคาตะนะครับ จากกลุ่มอะไรไม่รู้นะ กลุ่มชินเซนกุมินะครับ อ่า แล้วก็มี คาซึระด้วยนะครับ เรื่องนี้สนุกมาก ผมแบบเป็นการ์ตูนแก๊กอะเอาไว้ดูตอนกินคงกินข้าวอะไรพวกนี้นะ อันนี้เป็น ไอ ดี ผมเองนะครับ ผมซื้อมาแล้วผมก็ ปั้นนะครับ อันนี้ผมปั้นเมื่อ นานแล้วแหละ สักพักแล้วนะครับ อ่า skill แรก ก็คือ skill ที่หนึ่งเสริมน้ำตาลนะ ก็คือ skill หนึ่งจะมี barrier ห้าวินะครับ แล้วก็มีเพิ่มพลังชีวิต ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นเกราะเลือดนะ แล้วก็เพิ่มพลัง เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือคือ buff buff วิ่งไวนี่เยอะมากเลยนะทุกคน แล้วก็เพิ่มเกราะเลือด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือเพิ่ม ห้าสิบ เท่านะ หก ห้า สามสิบ นะครับ ก็ ของผมถ้าคำนวณมาเลยก็ประมาณ สามร้อย กว่าล้านนะครับ เพราะตอนนี้เป็น หกสิบเก้า ล้านนะ โอเค หก ห้าก็สามสิบก็สาม สามร้อยกว่าล้านนะครับ สามร้อย กว่านะ แล้วก็ skill ที่สองนะ skill คลื่นอะไรสักอย่าง ก็คือยกเลิก สถานะอมตะนะครับ ของศัตรู แล้วก็สร้างความเสียหาย สี่พันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักด้วยนะ คือ stun เหมือนสล็อตเลยนะทุกคน stun แบบ อือหือ แต่ว่าสล็อตมันจะนานกว่านะทุกคน นี่ผมก็ใส่ เกียร์ประมาณนี้นะครับ เป็นการหลบ skill แล้วก็อัพธาตุไปด้วยนะ ที่ผมไม่ได้เพิ่มนะ เพราะว่าผม ผมเพิ่มไม่ได้นะเนี่ย <laughs> ของหมดนะครับ มันเป็น ไอ ดี ที่เพิ่งปั้นนะมันก็เลยไม่ค่อยมีของ แล้วก็ความสามารถพิเศษของเขาก็คือ ศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มสองขั้นนะ ก็คือเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ อย่างแรกแล้วก็รีวิวเหมือนที่เขารีวิวทั่วไปนะครับ มาด่านปกติก่อนนะ มา อ่า มาแล้วครับ กินทามะนะครับ แต่ทีเดียวแตกปะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะทีเดียว โอ้ ไม่ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ อ๋อ เขาเป็นสายพลังนะ เขาก็เลยแบบ อ่า ตีค่อนข้างเบากว่าสายปกติหน่อย เออ แต่แรงนะครับ เนี่ย ถ้าอัปเกรดท่าสองร้อยนี่คือน่าจะตายนะ นี่ แล้วตัวเก่งมากเลยทุกคน คือเขาเปิดมาเขาก็จะบัฟหน้าป้อมแล้วเขาก็จะวิ่งไปชนนะครับ นะ เล่นให้ดูใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมปล่อยตัวเยอะเกินไป มาครับ นี่อย่างแรกนะ เขาจะนั่งกินถั่วแดะถั่วดำก่อนนะครับ เสริมน้ำตาล อ่ะ พอไปถึงแล้วก็กินอีกทีนึงนะ ปึ๊บ แล้วก็ชีสนะครับ แล้วก็ชีสนี่นะครับ นี่มันจะติดสถานะสตันนะหกวิ แล้วตัวนี้ค่อนข้างโกงเลยนะทุกคน นี่มีพลังแฝงถึกด้วยนะครับ ยิ่งเป็นกะร่างกาลานี่โคตรถึกเลย อืม อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวมันจะแบบค่อนข้างถึกนะ แล้วก็ฉีดแรงนะ แล้วผมพาไปดู พี วี พี แล้วกันนะครับ อ่า ก็ พี วี พี ของผมก็อยู่แค่เงินหนึ่งเองนะ เพราะมันมีแค่ตัวเดียวนะทุกคน บาง บางคนก็มาตีผมแพ้บ้างชนะบ้างนะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่า ผมให้ดูทีมนี้เขามาตีผม <laughs> ผมเล่นอยู่แค่ลีกน้อยๆนะตอนนี้ ผมยังไม่ได้ซื้อ ไอ ดี แบบตึงๆมานะครับ แต่ตึงสุดผมน่าจะเป็น ไอ ดี หลักที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ คลิปที่แล้ว ก็สนุกดีนะครับ ปั้น ไอ ดี ไก่ก็ปั้นมือเองก็สนุกดีนะ แต่มันจะไม่สนุกตรงที่เราเกลือนะครับ นี่เห็นไหมครับ ความสามารถแร่ หนึ่งพัน นะ โอ้โห โกงมาก ทีมเขาปล่อยไม่ออกเลย อ่ะ แล้วดูแฝงถึกนะครับ โอ้โห ยืนถึกมากนะฮะ อันนี้เจอธาตุน้ำเป็นด็อกเตอร์เซโน่นะครับ นี่ อืม ยังไงครับ กินธรรมะ นี่ฉีดเข้าไป นี่ เป็นไงครับ สตัน ถ้าเรามีเกียร์โดแน่นอนใส่ให้เขาเนี่ย เขาจะแบบสตันดีมากนะทุกคน ดูดิ ระ- ระยะมันไม่ใช่ใกล้ๆนะ มันไกลนะครับ ระยะ นี่ นี่ ฉีดเข้าไป คือทีมเขาเอาไม่ลงนะครับ ตัวมันถึก มันต้องเอาธาตุน้ำแบบเยอะๆหน่อย นี่ ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับตัวนี้ เก่งมากเลยนะครับ ตัวเมตานะ ผมไม่รู้ว่าลีกตำนานเขาใช้กันอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูลีกตำนานสักหน่อยนะ แวะไปดูสักหน่อย อ่ะ เช็ค เช็คก่อน อ่า เขาเล่นนะครับ กินทามะนะฮะ เล่นกับคางูระด้วยนะ สองตัวนี้นี่จะเป็นตัวเก่งจากเดือนธันวานะครับ เก่งมากนะ อ่า ทีมนี้ ผมตัวเดียวเลย หนึ่ง วี เอส ห้า กินทามะ โอ้โห โหดจัดตัวนี้ มา ดูดิ ชนะเปล่า อ่า ขออนุญาตกดคูณสองนะครับ นี่ไงฉีดเข้าไป นี่ไง ตัวตึงหลีกทองนะ ถ้าผมทำร่างเก้าดาวแม็กได้น่าจะแบบตึงกว่านี้นะครับ หืม ตัวเดียวพอครับ ตัวเดียว เออ ตัวดิตัวมันเก่งขนาดไหน ทุกคนมีแค่ตัวเดียวนะ ดูดิ เอาทั้งห้าตัว ดูดิ นี่ นี่ ลืมบอกไป ว่าผมมีแค่ตัวเดียวจริงๆนะทุกคน เขามีเป็นป้าย L นะครับ ปล่อยตัวไวนะ โอ้ อันนี้เจอดาวินชีนะ จัดเลยไหมล่ะ ผมว่าเราไหวกับดาวินชีอยู่นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ มาครับ เป็นไง อย่ามาก๊อปผม พี่ชาย อย่าก๊อปผม พี่ชาย อย่าก๊อปผม โอ้โห ผมโดนก๊อปนะทุกคน เฮ้ย อย่าก๊อป อย่าก๊อป ผมขอตัด ตัดโอกาสเขาก่อนนะ เดี๋ยวเขาได้ก๊อปผม โอ้โห มันก๊อปผมอ่ะพี่ มันก๊อปผม เออ ผมจะบอกข้อเสียคือตัวนี้มันแพ้ดาวินชีนะทุกคน เออ โอ้โห โดนก๊อปอ่ะ ถ้าไม่มีดาวินชีเราไหวนะเนี่ย เราได้ฉีดบ้างยังเนี่ย โอ้ย ขอตั้งตัวก่อน ไอ้เหี้ยดาวินชีมันก๊อปไปหลายตัวเกิน โอ้โอ้โอ้ ดาวินชีขี้ก๊อปอะครับ ทุกคน ดูดิมันขี้ก๊อป โอ้โห ดาวินชี ไอ้เหี้ยยอมเลยท่านศาสดานะ ไม่ไหวกับท่านศาสดานะครับ ไอ้แต้มฟรีครับ แต้มฟรี อย่างนี้ก็ต้องจัดนะครับ แต้มฟรี ตึงจัด อ่ะ อีกแค่ไม่นิดเดียวนะ จะขึ้นลีกทองแล้ว เจอดาวินชีขออนุญาตรีหนีนะครับ อันนี้ใครอะ ดูโด้ ดูโด้ มีตัวกันบิน แล้วก็มี ตัวบินเขาตีห้าแสน กินธรรมะเอาให้นะ จังหวะนี้ มา แล้วฉีดไป สวย สตันได้หลายตัวนะครับ จังหวะนี้ สู้เขากินธรรมะลูกพ่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนน้ำแข็งนะครับ โอ้โห ไม่อยาก ไม่อยากรีบกดใช้ตอนนี้น้ำแข็ง เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนตัวบินถอยป้อมมานะ เอ้ย กดโล่นะฮะ หมายถึงกดโล่ โอ้ เขาน้ำแข็งมา เออ เขาตีป้อมเราไม่เข้านะครับ ไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่ป่ะ ชิวครับ ชิวๆตอนนี้ อีกแค่ตายเดียวเราจะขึ้นลีกทองแล้วนะทุกคน ขอซื้อขนนกไปเลยนะครับ ทีมนี้ไม่ไหวเหมือนกันนะ มีเฟรุนสู้ไม่ไหวมีดาวินชีด้วย โอ้ ส่งไก่อ่อนไหมผมหน่อยได้ไหมอ่ะ โอ้มีเซนคู เซนคูมันเก่งนะทุกคน ผมไปโดนมาแล้ว เมื่อวานนี้โคตรโหด เซนคู มันมีบัฟเดือนนะ โอ้ ทีมนี้เหมือนเขาตั้งรอผมเลยอะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ไปเลยกินธรรมะ ไหวไหมลูกพ่อ ฉีดหน่อย โอ้โห ฉีดไม่ค่อยเข้านะทุกคน เออ เข้าอยู่ เออ สู้เขา เออ ตัวเดิน วี เอส หนึ่งกองทัพนะครับ มาดิ โมลีรัน ทีมเขามีแต่ตัวเท่ๆนะ ตัวเก่าๆนะ อือหือ ไอ้ตัวนี้มันหล่อจังวะ ทุกคน หล่อเท่ ตัวจาก อีวาเกเลียนฮะ ผมเคยเล่นอยู่ อือหือ นี่จะเท่ นี่ครับ เราขึ้นหลีกทองแล้วนะ อ่า เข้ารอบครั้งแรกได้เพชรเจ็ดสิบนะครับ สุดอะไรเท่าไหร่นะ ก็คือ ผมอยากจะรู้จริงๆว่า กินธรรมะเนี่ยจะชนะได้หรือเปล่านะ กับตัวที่มันแพ้ธาตุแถมเป็นตัวศาสดาขี้ก๊อปอีก มาดูกันครับ มาแล้วจังหวะนี้เปิดมาก๊อปมาแล้วนะครับ นี่ ผมกดออโต้เลยกันนะครับ อ่าศาสดาขี้ก๊อปยังยังไงจังหวะนี้ก๊อปมาอีกไหมก๊อปมาอีกแล้วนะครับ เออก๊อปเข้าไป อ่า ถ้าเขาแข่งมาผมก็จะกดโล่ใส่นะครับ โอ้โห แล้วทีมป้องกันผมอย่างเอานะครับ ทีมนู้น นี่มีแค่ตัวเดียวนะครับ เออ ก๊อปมาครับ ยังไง ใครจะอยู่ใครจะไปครับท่านศาสดาดาวินชี วี เอส กับ กินธรรมะ ลุย ดาวินชีลุย สวย สวย สวยครับจังหวะนี้ แล้วดาวินชีทำเกมจัด โอ้โห ต้านไว้ได้นานมากนะ แต่ถ้ามีดาวินชีแค่ตัวเดียวก็น่าจะชนะทีมผมได้เลยนะ ทีมกินธรรมะทีมนูนน่ะ เออ สวยครับ ก็เป็นตามที่คาดนะ แต่ว่ากินธรรมะผมก็ยังยื้อได้ ได้นานอยู่นะทุกคน มันยื้อให้นะเนี่ย โอ้ สวยครับ มาเป็น เออ บาล็อกนะครับ บาล็อก ดูซิ มา บาล็อกผมเป็นเกียร์หลบ หลบเยอะนะครับ แล้วก็ต้านเยอะนะ น่าจะต้านร้อย น่าจะหลบให้แค่ห้าสิบเองนะ โอเค ไหนดูสิ กินทามะกับบาร็อก อุ้ย ซัดทีหาย มีเกโดนแน่นอนทั้งคู่นะครับสองคนนี้ อ๋อ ยังหลบได้อยู่นะครับ กินทามะยังหลบ skill ได้อยู่ แต่บาร็อกนี่หลบไม่ได้เลยนะ อือหือ ซัดมาหลายตัวก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับ กินทามะ คือทางด้านบาล็อกน่ะ มันเป็นเก้าดาว max ด้วยนะครับ กินทามะผมมันแค่ hyper เอง แต่ว่าหลบได้หลายรอบอยู่นะเนี่ย กินทามะเนี่ย ดูดิ ทุกคนดูดิ ขึ้นพลาดใหญ่เลยนะ ดูดิ เริ่มไม่เข้าแล้วนะครับ กินทามะ เริ่มยิงกินทามะไม่เข้าแล้วนะ ขนาดมีโดนแน่นอนนะ เป็นไงนะครับ ค่าแฝงอะ โอ้โห พอชมปุ๊บก็โดนปั๊บเลยนะ เนี่ยบอลล็อกมันจะเก่งตอนที่อยู่หน้าบ้านตัวเองมากนะ แต่พอไปดันเขามันจะไม่ค่อย มันจะ skill ไม่ค่อยโดนนะทุกคน บอลล็อกอะ เห็นไหม อ่า เนี่ยเห็นไหม โอ้โห กินทามะหลบดีมาก เมื่อกี้หลบสวยมาก ดูดิ โอ้ หลบไม่ได้แล้วทุกคน ด้วยความที่จำนวนมันเยอะนะครับ นี่ บางทีมันก็จะไม่โดนบ้างนะ บางทีกินทามะก็หลบดีนะครับ อ่า นี่นี่ก็ยังมีมีหลบก่อน สองสามทีนะครับ ก่อน ก่อนจะโดน skill นะ เห็นไหมทุกคน มันจะมีช็อตที่หลบได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบแป๊บเดียวตายนะ มันหลบได้นะเนี่ย อ่า สวยครับ ก็คลิปในวันนี้เดี๋ยวจบ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการรีวิวกินทามะตัวที่ผมมาเล่นไม่ทันนะ มันอยู่ในดีรองผมนะครับทุกคน นั่นแหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดใจ เอ้ย กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ